ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวคริปโตมอนทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟเหรียญ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับในส่วนของการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงเช่นเคยนะครับ ครับก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon Thailand กันด้วยนะครับ ครับสำหรับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ ครับสำหรับในส่วนของราคาเหรียญ Luna Classic วันนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่านะครับซึ่งจากเดิมนะครับที่ผมได้อัปเดตไว้นะครับราคาก็ได้ขึ้นมานะครับขึ้นมาจริงๆนะครับณแนวต้านที่ 0.0022 บาทนะครับขึ้นมา 0.00 ประมาณ 24 เกือบเกือบ 24 นะครับ 23 กว่าๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ไม่สามารถนะครับยืนขึ้นไปได้นะครับก็ทำให้ราคาร่วงลงมานะครับก็น่าเสียดายนะครับจุดนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนนะครับถ้ากราฟนะครับวิ่งตามแท่งสีเขียวที่ผมได้ตีเส้นขึ้นมานะครับ ขึ้นมาชนแนวต้านจุดนี้นะครับจะดีมากเลยนะครับแต่ไม่สามารถขึ้นมาได้นะครับ ก็ทำให้ราคาร่วงลงมานะครับก็ปรับตัวณตอนนี้นะครับก็ราคาปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ 0.0020 บาทนะครับซึ่งเป็นจุดที่อันตรายมากเลยนะครับ และจุดนี้นะครับถ้าเกิดผ่านลงมานะครับที่ 0.0018 บาทนะครับซึ่งเป็นเส้น สีแดงจุดนี้นะครับก็อาจจะปรับตัวร่วงลงมานะครับก็เป็นได้นะครับกับจุดนี้นะครับก็ต้องมาอัปเดตกันต่อนะครับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับราคาของ Luna Classic นะครับ ก็มาเริ่มอัปเดตกันเลยนะครับเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ มาดูในส่วนของจุดแนวรับกันก่อนเลยนะครับก็ในส่วนของจุดแนวรับจุดที่1นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0015 บาทนะครับ แนวรับจุดที่2ก็อยู่ที่ราคา 0.0010 บาทนะครับ โดยแนวรับจุดที่2นะครับผมก็ได้เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผมก็ไปหาจุดแนวรับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่กราฟนะครับ เป็นไส้ของแท่งเทียนนะครับที่มีการทิ้งตัวลงมานะครับผมก็ได้ นำมาเป็นจุดแนวรับให้กับพวกเรานะครับสำหรับในส่วนของ การปรับตัวของเทรนขาลงนะครับ โอเคนะครับก็ จะมี2จุดนะครับสำหรับแนวรับนะครับ และในส่วนของเส้นสีแดงนะครับที่ตีเส้นไว้นะครับจุดนี้เป็นเส้นระวังนะครับที่ 0.0018 บาทนะครับถ้าเกิดทะลุลงมาเส้นสีแดงนะครับก็ให้เตรียมตัวเลยนะครับลงมาแตะที่ 15 แน่ๆนะครับ ในส่วนของจุดแนวรับนะครับ โอเคนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็มาดูในส่วนของฝั่งแนวต้านนะครับสำหรับแนวต้านจุดที่1นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0022 บาทนะครับ แนวต้านจุดที่2ก็อยู่ที่ราคา 0.0026 บาทนะครับแนวต้านจุดที่3ก็อยู่ที่ราคา 0.0029 บาทนะครับ แนวต้านจุดที่4ก็อยู่ที่ราคา 0.0034 บาทนะครับ และแนวต้านจุดที่5นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0039 บาทนะครับก็ขออัปเดตประมาณนี้นะครับในส่วนของจุดแนวต้านนะครับมี เยอะมากเลยนะครับสำหรับแนวต้านนะครับ ก็ยังไม่เป็นจุดเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับจุดนี้นะครับสำหรับ ซ้ายมือนะครับก็จะเป็นราคาดอลลาร์นะครับก็ให้เพื่อนๆดูควบคู่กันได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูกระดานเทรดที่เป็นราคาดอลลาร์นะครับผมก็ได้ทำควบคู่กันไว้นะครับ โอเคนะครับก็ในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงกันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตลบจุดเดิมที่ได้อัปเดตไว้นะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มอัปเดตในส่วนของจุดแนวโน้มเทรนขาขึ้นกันก่อนเลยนะครับ ครับสำหรับในส่วนของจุดแนวโน้มของเทรนขาขึ้นนะครับจุดนี้นะครับก็จะเกิดราคานะครับมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นมานะครับยังแนวต้านที่ 0.0022 บาทนะครับ โดยรวมการปรับตัวของกราฟก็จะปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับในส่วนของจุดแนวโน้มของเทรนขาขึ้นนะครับราคาก็จะปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับวิ่งขึ้นมาตาม จุดเส้นสีน้ำเงินนะครับ และผ่านขึ้นมานะครับที่ 0.0022 บาทนะครับซึ่งเป็นแนวต้านจุดที่1นะครับ หลังจากนั้นนะครับกราฟก็จะทำเทรนขึ้นมานะครับ มาถึงแนวต้านจุดที่2นะครับที่ 0.0026 บาทนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ จะผ่านขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับ โดยรวมนะครับในส่วนของการอัปเดตนะครับก็อาจจะใช้เวลานะครับประมาณ 4-5 วันนะครับ ซึ่งในการทำคลิปของเรานะครับก็ ผมก็จะมาอัปเดตแบบ ห่างๆหน่อยนะครับประมาณให้กราฟนะครับมีช่วงการวิ่งนะครับจุดนี้นะครับซึ่ง ที่สาเหตุที่ผมนะครับได้อัปเดต แบบ ประมาณ 4-5 วันนะครับหรือ 7-8 วันประมาณนี้นะครับก็จะเป็น ในส่วนของการอัปเดตของกราฟนะครับ โอเคนะครับในส่วนของรูปแบบของแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ขอให้ราคาทะลุขึ้นมานะครับที่ 0.0022 บาทนะครับ ครับก็ในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงนะครับ ครับในส่วนของจุดแนวโน้มรูปแบบของเทรนขาลงนะครับจุดนี้นะครับก็จะเกิดราคานะครับยัง ร่วงลงมาอีกนะครับในส่วนของรูปแบบของแนวโน้มของเทรนขาลงนะครับก็จะปรับตัวลงมาประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับในส่วนของรูปแบบของเทรนขาลงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการปรับตัวนะครับ ราคานะครับก็จะ วิ่งลงมานะครับทะลุลงมานะครับยังจุดเส้นแนวสีแดงนะครับ จากนั้นนะครับก็จะผ่านลงมานะครับ มาเจอจุดแนวรับนะครับที่1นะครับที่ 0.0015 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ขอให้ราคานะครับปรับตัว มีแนวโน้มนะครับอย่าร่วงลงมาเลยนะครับก็ ให้ปรับตัวขึ้นไปดีกว่านะครับในส่วนของ ราคาของ luna Classic นะครับ จากจุดนี้นะครับถ้าเกิดกราฟผ่านเส้นสีน้ำเงินนะครับ แหวกลงมานะครับมาหาเส้นสีแดงนะครับ ก็เตรียมตัวเลยนะครับถ้าเกิดผ่านแนวรับที่ 0.0018 บาทลงมาได้นะครับเป็นเส้นสีแดงนะครับ ก็ ราคาที่ 0.0015 บาทนะครับ มาแน่นอนนะครับสำหรับแนวรับจุดนี้นะครับ ก็จุดนี้นะครับถ้าเกิดผ่านลงมาอีกนะครับก็ เตรียมไว้เลยนะครับที่ 0.0010 บาทนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการอัปเดตนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็โดยรวมนะครับราคาก็อาจจะไม่ปรับตัวลงมานะครับจุดนี้ก็ขึ้นอยู่นะในส่วนของวอลลุ่มและแนวโน้มนะครับโอเคนะครับ ก็สำหรับในส่วนของการอัปเดตนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องเชื่อผมในทุกคำพูดนะครับคำพูดของผมก็ไม่สามารถเชื่อถือได้นะครับในจุดนี้ก็ให้เพื่อนๆนำกลับไปวิเคราะห์กันเลยนะครับสำหรับการอัปเดตการลงทุนนะครับ ก็สำหรับในส่วนนี้นะครับผมก็มา อัปเดตแนวโน้มให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับราคาว่า จุดแนวโน้มกราฟนะครับจะขึ้นไปนะครับจะไปถึงจุดไหนนะครับและลงมานะครับจะมีจุดไหนบ้างนะครับที่เป็นแนวรับนะครับ ก็จะทำขึ้นมานะครับเพื่อให้เพื่อนๆนะครับได้เห็นถึงแนวโน้มการวิ่งของกราฟประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับในส่วนของการอัปเดตวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าเกิดมีจุดบกพร่องจุดไหนนะครับผมก็ขออภัยกันด้วยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆมีจุดไหนที่สงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับในส่วนของการอัปเดตของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับในส่วนของการติดตามนะครับการรับชมนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ยังติดตามรับชมช่อง Crypto Moon Thailand กันอยู่นะครับ สำหรับ ผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ ก็มีข่าวสารมีอะไรนะครับมาพูดคุยก็สามารถมาคอมเมนต์ พูดคุยกันได้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับท้ายคลิปฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon Thailand กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ